สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 642 แก้ต่าง เข้าไปในตึกหลิงเฟิงจางลั่วเฉินก็เรียกเซียวเฮยออกมาแล้วปรึกษากัน จางลั่วเฉินกล่าว เข้ามาในพรรคเหลียงอี้แล้วจะรู้สึกถึงตำแหน่งแท่นบูชายัญได้ไหม เปิ่นหวางต้องลองคำนวณดูก่อน เซียวเฮยยื่นกรงเล็บออกมา2อันแล้ววาดวาดขีดขีดลงที่พื้นเส้นทั้งหมดเชื่อมต่อกันไม่นานก็กลายเป็นเข็มทิศรัศมี2 เมตรอันหนึ่ง ฟุบ ส่งลมปราณสายหนึ่งเข้าไป ทันใดนั้นเข็มทิศที่เปล่งแสงสีขาวออกมาและพุ่งขึ้นจากพื้นพลางหมุนอย่างช้าๆ ตอนที่หมุนไปถึงรอบที่3เข็มทิศก็หยุดลงและมีแสงสายหนึ่งพุ่งออกมา ชี้ไปทางทิศใต้ ทางทิศใต้ จางลั่วเฉินพลิกหนังสือในห้องหนังสือไม่นานก็หาหนังสือสารานุกรมภูมิศาสตร์พรรคเหลียงอี้เจอ พรรคเหลียงอี้แบ่งเป็น3วัง72ตำหนักตำหนักฉางเซิงอยู่ทางทิศใต้ ถัดมาคือตำหนักสู้หนูตำหนักเจิ้นหมอ วังสร้างชิง ตำหนักสู้หนูใกล้กับตำหนักฉางเซิงมากที่สุดส่วนวังสร้างชิงห่างกับตำหนักฉางเซิงมากที่สุด จางลั่วเฉินใช้นิ้วชี้ไปบนภาพแล้วกล่าวว่า ในเมื่อเข็มทิศชี้มาทางทิศใต้พวกเราก็เริ่มค้นจากตำหนักสู้หนูก่อนแล้วกัน จางลั่วเฉินเสียเวลาไป1เคอเพื่อใช้พลังสมาธิที่แข็งแกร่งจดจำเนื้อหาในหนังสือทั้งหมด จากนั้นก็ออกไปจากตึกหลิงเฟิงเตรียมจะไปตรวจสอบตำหนักสู้หนู เพิ่งจะออกมาจากประตูก็มีลูกศิษย์ที่สวมชุดคลุมสีขาวคนหนึ่งเดินเข้ามาจากด้านนอก เขาดูแล้วมีอายุประมาณ20 ปีเขาโค้งตัวคารวะให้กับจางลั่วเฉินแล้วกล่าวว่า ศิษย์พี่หลินท่านประมุขมีคำสั่งให้ท่านไปที่อารามจือสยา ประมุขก็คือประมุขของเขาศักดิ์สิทธิ์จือสยาลูกศิษย์สายนอกและสายในรวมถึงลูกศิษย์ของเหล่าเซียนต่างก็ต้องฟังคำสั่งจากเขาทั้งหมด จางลั่วเฉินขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่า ตอนนี้เหรอ ไม่ผิดตอนนี้ ลูกศิษย์สายนอกคนนั้นกล่าว เจ้านำทางเถอะ เดิมจางลั่วเฉินไม่อยากจะพบกับประมุขอะไรแต่ว่ากลับไม่มีทางเลือกยังไงตอนนี้เขาก็คือลูกศิษย์ของพรรคเหลียงอี้ แน่นอนว่าจะขัดคำสั่งจากประมุขไม่ได้ ตรวจสอบเรื่องแท่นบูชายัญได้แต่ต้องรอไปก่อน อารามจือสยาตั้งอยู่ที่เชิงเขาของเขาศักดิ์สิทธิ์จือสยา สร้างขึ้นมาจากไผ่เขียวมรกตตัวอารามไม่นับว่าโอ่อ่ามากนักและไม่ได้มีส่วนพิเศษอะไร แต่ว่าจางลั่วเฉินเพิ่งจะเดินเข้ามาจากด้านนอกอารามก็รับรู้ถึงความกดดันมหาศาล แค่พริบตาเดียวก็รู้สึกว่ามีปราณเซียนที่แข็งแกร่งกดลงมาที่บ่าทั้งสองท่านประมุขคนนั้นน่าจะเป็นครึ่งเซียนนะ ในใจของจางลั่วเฉินกระตุกแล้วเริ่มระวังตัวขึ้นมา เขาพยายามโคจรลมปราณเซียนที่เบาบางในร่างและควบคุมไอบนร่างให้ตัวเขากลายเป็นคนที่เย่อหยิ่งถือดีและเหมือนกับนิสัยของหลินเย่มากขึ้น เดินเข้าไปในอารามจือสยาก็เห็นว่ามีคนรวมกันอยู่10 คน พวกเขาล้วนแต่เป็นบุคคลระดับอาวุโสของเขาศักดิ์สิทธิ์จือสยาทั้งนั้น และส่วนมากล้วนแต่มีการฝึกฝนไปถึงขั้นมังกรมัจฉาแล้ว นอกจากนี้เจ้าหันเอ๋อสวีเฉินและลูกศิษย์ที่กลับมาพร้อมกันก่อนหน้านี้เองก็มายืนอยู่ทั้งสองฝั่งของอาราม บริเวณด้านบนของอารามมีรูปสลักหินคนหนึ่งยืนอยู่ สูงประมาณ2 เมตรสวมใส่ชุดคลุมต่อสู้ที่เอวมีกระบี่ยาวท่าทางดูเคร่งขรึมมาก ปราณเซียนสายนั้นแผ่ออกมาจากรูปปั้นนี้ ศิษย์ทรยศเห็นรูปปั้นของอาจารย์ยังไม่คุกเข่าลงอีกเหรอ ชายชราผมขาว สวมชุดคลุมสีเขียวคนหนึ่งถลึงตาและกล่าวตำหนิจางลั่วเฉินอย่างแรง จางลั่วเฉินยืนเหยียดตรงอยู่ตรงกลางอารามแล้วกล่าวอย่างไม่ถ่อมตนมากไปและไม่เย่อหยิ่งมากไป ผู้ท่านเองก็อยู่ต่อหน้ารูปปั้นอาจารย์และก็ไม่ได้คุกเข่าลงคารวะเหมือนกันนี่ ชายชราผมขาวผุดลุกขึ้น ลมปราณในร่างก็โคจรอย่างรวดเร็วเป็นวงกังหันที่รุนแรงพลางกล่าวเสียงเย็นว่า เจ้าจะคุกเข่าลงไหม ชายชราผมขาวแข็งแกร่งมากการฝึกฝนของเขาอยู่ในขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่7ของขั้นมรรคมัจฉาแล้ว ไอที่เขาแผ่ออกมารวมกันเป็นคลื่นปราณหลายชั้นกดลงไปที่จางลั่วเฉิน ตุ้ม พริบตาเดียวไอในอารามก็ระเบิดขึ้น พวกเจ้าหันเอ๋อสวีเฉินและลูกศิษย์สายในยืนอยู่แค่บริเวณริมๆยังถูกไอที่แผ่ออกจากร่างของชายชราผมขาวจนกระดิกตัวไม่ได้ เห็นอย่างนี้ก็รู้แล้วว่า จางลั่วเฉินที่อยู่ตรงกลางจะต้องรับความกดดันที่น่ากลัวขนาดไหน หากว่าจางลั่วเฉินคือหลินเยี่ยที่มีการฝึกฝนอยู่ในขั้นสวรรค์ระดับสูงสุดจริงๆยังไงก็ไม่สามารถรับไอพลังจากความกดดันที่ชายชราผมขาวแผ่ออกมาได้แน่ และคงต้องรีบคุกเข่าลงที่พื้น จางลั่วเฉินในตอนนี้ไม่ได้กลัวชายชราผมขาวเลยแม้แต่น้อยและยิ่งไม่ถูกไอพลังของเขากดจนต้องคุกเข่าลงด้วย จางลั่วเฉินยืนอย่างสงบอยู่ที่เดิมและกล่าวออกมาอย่างเย่อหยิ่งว่า อาจารย์หากต้องการให้ข้าคุกเข่าลงไปก็ต้องมีเหตุผลสินะ ชายชราผมขาวเห็นจางลั่วเฉินไม่ต้องเสียแรงอะไรก็สลายพลังของเขาไปได้ก็พลันรู้สึกตกใจขึ้นมา ในอารามผู้อาวุโสของเขาศักดิ์สิทธิ์จือสยามีหลายคนที่เดิมปิดตาพักผ่อนอยู่แต่ว่าตอนนี้ต่างก็เปิดตาขึ้นและมองไปที่หลินเยี่ยอย่างประหลาดใจ สามารถต้านทานความกดดันจากผู้ฝึกฝนขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่7ของขั้นมรรคมัจฉาได้การฝึกฝนของหลินเยี่ยจะต้องเลยขีดจำกัดจอมยุทธไปแล้วและไปถึงขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่1ของขั้นมรรคมัจฉาแล้วแน่ ต้องรู้ว่าหลินเยี่ยเพิ่งจะมีอายุแค่36ปีเท่านั้น อายุ36ปีก็สามารถเป็นผู้ฝึกฝนขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่1ของขั้นมรรคมัจฉาได้นับว่าโดดเด่นมากทีเดียว และทำให้ผู้อาวุโสต่างก็พากันรู้สึกคาดไม่ถึง ในภาคเหลียงอี้ หากว่าสามารถไปถึงขั้นมรรคมัจฉาได้ก่อนอายุ60ก็จะสามารถกราบพึ่งเซียนคนหนึ่งให้เป็นอาจารย์ได้และกลายเป็นผู้สืบทอดเซียน พออายุ60ไปแล้วเขาเรียนไปขั้นมรรคมัจฉาได้นั่นหมายความว่าพลังแฝงมีไม่มากและมีข้อจำกัดเยอะ อย่างมากก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้อาวุโสชุดคลุมเขียวเท่านั้น ผู้อาวุโสในอารามที่มีตำแหน่งต่ำที่สุดก็คือผู้อาวุโสชุดคลุมเขียว เดิมเขายังอยากจะจัดการหลินเย่และทำลายการฝึกฝนของหลินเย่ซะพร้อมทั้งขับออกมาจากพรรค แต่ว่าตอนนี้หลินเย่ที่อายุแค่36กลับเลื่อนไปขั้นมังกรมัจฉาได้และกลายเป็นผู้สืบทอดเซียน ฐานะยังสูงกว่าพวกเขาอยู่ขั้นหนึ่งด้วย นอกจากท่านประมุขแล้วใครยังจะกล้าลงโทษเขาอีก สีหน้าของเจ้าอี้ปิงเปลี่ยนไปเขาคิดไม่ถึงเลยว่าการฝึกฝนของหลินเย่จะเลื่อนไปถึงขั้นมังกรมัจฉาได้ ผู้อาวุโสในอารามรู้ว่าการฝึกฝนของหลินเย่ไปถึงขั้นมังกรมัจฉาแล้วแต่ว่าลูกศิษย์สายในกลับยังไม่รู้ สวีเฉินขัดตาหลินเย่มาตลอด และรู้ว่าผู้อาวุโสจะลงโทษเขาตอนนี้เขาไม่มีทางจะปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดลอยไปแน่ สวีเฉินก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าวและกล่าวเสียงเย็นว่า หลินเย่เจ้าก็คือลูกศิษย์ของพรรคเหลียงอี้แต่ว่ากลับยอมให้กับการข่มขู่ของผู้ฝึกฝนฝ่ายมารยอมคุกเข่าลงอ้อนวอนทำให้พรรคเหลียงอี้เสียหน้า ตอนนี้อาจารย์ให้เจ้าคุกเข่าลงต่อหน้ารูปปั้นของประมุขเจ้าก็ไม่ยอมทำหรือว่าในสายตาเจ้าแล้วท่านประมุขยังเทียบกับผู้ฝึกฝนฝ่ายมารคนหนึ่งไม่ได้ ลูกศิษย์ที่โลภมากและกลัวตายอย่างเจ้าคู่ควรจะเป็นลูกศิษย์ของพรรคเหลียงอี้เหรอ ที่ผู้อาวุโสทุกคนมารวมกันที่อารามจือสยาก็เพราะว่าเจ้าอี้ปิงเป็นผู้เชิญมาเพื่อจัดการหลินเย่ ที่เจ้าอี้ปิงทำอย่างนี้ก็เพราะว่า เขาอยากจะโยนความผิดที่ทำเข็มทิศหาขุมทรัพย์หายไปให้กับหลินเย่ ในใจของเจ้าอี้ปิงรอบกล่าวว่า ในเมื่อล่วงเกินหลินเย่ไปแล้วก็ต้องใช้โอกาสนี้ขับไล่เขาไปจากพรรคจะให้เขามีโอกาสได้เป็นผู้สืบทอดเซียนไม่ได้ หากว่าหลินเย่ได้เป็นผู้สืบทอดเซียนวันหลังในภาคเหลียงอี้ยังจะมีที่ให้เขาเจ้าอี้ปิงคนนี้อยู่อีกเหรอ เจ้าอี้ปิงกล่าวมาอย่างเข้มงวดว่า หลินเย่ การที่เจ้าคุกเข่าให้กับผู้ฝึกฝนฝ่ายมารก็ยังไม่เท่าไหร่ ข้าเองก็ไม่อยากจะไปสนใจไอ้กับไอ้พวกกระดูกอ่อนอย่างเจ้า แต่ว่าเจ้ากลับขายข้าทำให้เข็มทิศหาขุมสมบัติถูกผู้ฝึกฝนฝ่ายมารชิงไปได้เจ้ารู้ไหมว่าเข็มทิศหาขุมทรัพย์คือของล้ำค่าของเขาศักดิ์สิทธิ์จือสยา ผู้อาวุโสทุกท่านพวกท่านว่าควรจะลงโทษหลินเย่ยังไงดี ชายชราหนึ่งในนั้นที่มีจมูกราวกับอินทรีกล่าวมาเสียงเย็นว่า หลินเย่ ไม่เพียงแต่จะทำให้พรรคเหลียงอี้เสียหน้ายังทรยศต่อผู้อาวุโสกว่า โทษสถานเบาก็คือตัดขาทั้งสองข้างทำลายการฝึกฝนและขับไล่ออกจากพรรคไป ลูกศิษย์สายในนำโดยสวีเฉินต่างก็พากันหัวเราะขึ้น ขอแค่หลินเย่ถูกขับออกไปจากพรรคพวกเขาก็มีโอกาสจะเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของตำหนักใน วันหลังก็จะยังสามารถไล่จีบศิษย์น้องหญิงได้อย่างเปิดเผย จางลั่วเฉินเพิ่งจะมาถึงพรรคเหลียงอี้ และเขาจะยอมถูกขับออกจากพรรคแต่โดยดีเหรอ ชายชราผมขาวกล่าว หลินเย่เจ้ามีอะไรจะพูดไหม แน่นอนว่าข้ามีเรื่องจะพูด สายตาของจางลั่วเฉินมองไปที่เจ้าอีปิงแล้วกล่าวว่า อาจารย์ลุงเจ้าท่านพูดว่าข้ายอมคุกเข่าลงให้กับผู้ฝึกฝนฝ่ายมารและยังบอกว่าข้าขายท่าน ทำให้เข็มทิศหาขุมทรัพย์หายไป แต่ว่าท่านได้พูดสาเหตุไหมใครกันแน่ที่ทำให้ทุกคนไปสู่อันตรายน่ะ เหตุผลอะไร เจ้าอีปิงรู้สึกกลัวแต่ว่าก็ยังแซงทำหน้านิ่งเข้าไว้ จางลั่วเฉินหัวเราะออกมาแล้วกล่าวว่า <laughs> วันนั้นที่ชิงหวินจินน่ะอาจารย์ลุงใช้เข็มทิศหาขุมทรัพย์และพบว่าใกล้ๆนี้มีไอของหินเซียนอยู่ดังนั้นจึงเกิดความละโมบอยากจะไปชิงหินเซียนมาแต่ว่าสุดท้ายกลับไปยุ่งกับผู้ฝึกฝนฝ่ายมารที่มีความสามารถแข็งแกร่ง ข้าพูดไม่ผิดใช่ไหม เจ้าอี้ปิงกัดฟันแน่นและกล่าวว่า แล้วจะเป็นอะไรไปหินเซียนของผู้ฝึกฝนฝ่ายมารเดิมก็มีที่มาไม่ถูกต้องอยู่แล้วแล้วทำไมข้าจะไปเอามาไม่ได้ล่ะ ไม่ได้ไปเอาแต่ว่าไปชิงมา จางลั่วเฉินยิ้มเสียดสีแล้วกล่าวว่า เป็นถึงผู้อาวุโสชุดคลุมเขียวของพรรคเหลียงอี้แต่ว่ากลับยอมเป็นโจรไปชิงหินเซียนจากผู้ฝึกฝนฝ่ายมาร หากว่าเรื่องนี้แพร่ออกไปหน้าตาของพรรคเหลียงอี้จะไม่เสียเหรอ ได้ยินที่จางลั่วเฉินกล่าวผู้อาวุโสทุกคนในที่นี้ต่างก็ขมวดคิ้วและมองไปที่เจ้าอีปิงอย่างรังเกียจ จางลั่วเฉินกล่าวต่อไปว่า อาจารย์ลุงเจ้าไปหาเรื่องยอดฝีมือฝ่ายมารคนหนึ่งเข้าความสามารถของเขาแข็งแกร่งมากขนาดนักฆ่าหมายเลข4ของพรรคเมคาโลหิตยังถูกเขาชนะได้ อาจารย์ลุงเจ้าเองก็ถูกเขาทำให้บาดเจ็บหนักและไม่สามารถสู้ต่อได้ ทุกคนในอารามต่างก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆหลัวซื่อนักฆ่าหมายเลข4ของพรรคเมคาโลหิตถือได้ว่าเป็นยอดฝีมือที่มีชื่อเสียงมากของฝ่ายมาร ผู้อาวุโสทุกคนในที่นี้ต่างก็เคยได้ยินชื่อเสียงของเขามาแล้วทั้งนั้น ยอดฝีมือฝ่ายมารคนนั้นสามารถเอาชนะหลัวซื่อได้ จากความสามารถที่แข็งแกร่งขนาดนั้นของเขาพวกเจ้าหนีออกมาจากเงื้อมือของเขาได้อย่างไรกัน ผู้อาวุโสชุดคลุมเขียวคนหนึ่งกล่าวขึ้น จางลั่วเฉินถอนหายใจแล้วกล่าวว่า เฮ้ย อาจารย์ลุงเจ้าอยากจะไปชิงหินเซียนของเขามาทำให้เขาโมโหมาก และกล่าวว่าจะฆ่าพวกเราทุกคนให้ตาย เพื่อช่วยชีวิตของทุกคนข้าจึงได้แต่ต้องคุกเข่าขอร้องเขา ข้ารู้ว่าเข่าของลูกผู้ชายมีค่ายิ่งกว่าทองแต่ข้ารู้ดีว่าศักดิ์ศรีสำคัญกว่าชีวิตยอมตายแต่จะไม่ยอมคุกเข่าแต่ว่าจะให้ข้าที่เป็นศิษย์พี่ใหญ่ของเขาศักดิ์สิทธิ์จือสยาต้องมองศิษย์น้องหญิงชายทุกคน ต้องมาตายไปต่อหน้าต่อตาและต้องมาถูกอาจารย์ลุงทำให้เดือดร้อนและต้องตายอย่างอนาถในมือของผู้ฝึกฝนฝ่ายมารคนหนึ่งอย่างนั้นเหรอ อาจารย์ลุงเจ้าคือคนชราที่ใช้ชีวิตมากว่าครึ่งชีวิตแล้ว แน่นอนว่าไม่มองชีวิตของตัวเองได้แต่ว่าศิษย์น้องหญิงชายทั้งหลายมันยังอายุน้อยมากยังมีหนทางข้างหน้าอีกยาวไกลที่ให้พวกเขาเดิน ข้าต้องยอมที่จะต้องอัปยศเพื่อช่วยชีวิตพวกเขาน่ะ จางลั่วเฉินถอนหายใจออกมายาวๆแล้วมองไปยังลูกศิษย์สายใน10 กว่าคนที่ยืนอยู่ไม่ไกลพลางแสดงแววตาเสียใจออกมา และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ